พี่ออฟค่ะ
อ่ะ
จะไปญี่ปุ่นแล้วค่ะ
ครับ
meeting
อาทิตย์หน้าใช่ไหม
เตรียมตัวยังไงบ้างตอน
อาทิตย์หน้า
ยังไงตื่นเต้น
นี้
ก็
ไหม
เพลงตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้ว
อ่าฮะ
เกมตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย2วันแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์สื่อแล้วก็แสดงครับอีกวันหนึ่งจะไปดิสนีย์แลนด์
ได้
เออ
อีกวันหนึ่งไปช้อปปิ้ง
เออ
อันนี้
สรุปเราดู enjoy กว่าการไปทำงานเยอะเลย
อันนี้งาน
มากๆเลย
เนาะ
สุดๆไปดิสนีย์แลนด์คือสุดๆแน่นอนมันแน่นอนครับ
<laughs> เออ เออ
ทีนี้แหละนี่คือไปทำงานหรือว่าเราไปเที่ยวหรือว่า
ไปทำงานเลย
อ๋อ
เออ
มีเวลาช้อปปิ้งแค่3ชั่วโมงเธอ
อ่า
น้อยมากใครจะฝากซื้ออะไรพักก่อน
อืม อย่า
เออเพราะว่าของตัวเองก็ไม่ทันแล้วเออ
พักก่อนเอาของตัวเองก่อน ไม่ทันแล้วจริง
อ่ะรอบนี้นอกจากการไปทำงานเล็งการไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษหรืออยากจะช้อปปิ้งอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ไม่มีเวลาเลย
เออ
ทำงาน2วันใช่ไหมเสร็จก็3ทุ่มแล้วร้านอาหารก็ปิดหมดละ
อ่า เออ
ดิสนีย์เสร็จปุ๊บก็กลับห้องก็ไม่ไปไหนอีกวันนึงกลับแล้วอ่ะ
เอาเออ
น้อยน้อยมีเวลาน้อยมากครับแต่ว่าตอนนี้พายุเข้าที่ญี่ปุ่น
เออ
อ่า
ขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้เราไปได้สาธุ
เออ เออ
แต่ว่าตามติดตามตลอดใช่ไหมคะว่าข่าวไปในที่นู่น
ขอบคุณ ติดตามเพราะว่าลงคิวชัวร์ครับ
เออ
อพยพ4ล้านกว่าคนตอนนี้
เออแล้วจริงๆเราต้องเช็คข่าวตลอดไหมว่าเออมันจะเลื่อนไหมหรือมันจะแบบเกิดเหตุการณ์อะไรไหม
เช็คตลอดครับเอาก็ดูอยู่ตลอดครับเมื่อวานเขาบอกว่าพายุจะเข้าแล้ววันนี้เข้าจริงเลยไง
อืมอืม
เออ
ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอยากดูสถานการณ์ว่าไปได้ไหมไปได้หรือเปล่าแต่ขอให้ได้ไปเหอะ
เราก็เป็นห่วงแฟนๆที่นู่นด้วยเนาะเวลาจะมา
อ่า
ห่วงมาก
หาใดๆเนาะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าออกจากบ้านมาก็ลำบากอะเนาะอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัยแล้วกันแล้วเดี๋ยวรอเจอกันที่นู่นครับ
อืม
โชว์ที่เตรียมกับฝนไป
ตัวพิเศษเออ
เซอร์ไพรส์แฟนๆนี่ยังไงบ้าง
ก็แปลงเพลงแหละแปลงเพลงตัวเองอะไรเงี้ยให้เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับจะพยายามทำให้ได้นะครับตอนนี้ภาษามาแล้วนะครับแต่ว่าหัวสมองยังไม่ได้ครับ
อ่า <laughs>
รอก่อน
จะได้สื่อสาร
ซ้อมซ้อมถึงไหนแล้วคะเดี๋ยวค่ะ
ก็ตอนนี้ได้ครึ่งท่อนแล้วครับ
เออ
ขอบคุณ
คือ
แต่ว่า
ครับทุกคน
จดคาราโอเกะ
พอไปเพลงหนึ่ง
ใช่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เออหรือว่าให้คุณกันเขาช่วยกัน
เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่ากันไหวไหมถ้ากันไม่ไหวก็ไปด้วยกันครับ
เออ เออ
ก็ไปด้วยกันก็รอดูด้วย
<laughs>
ดำน้ำไปด้วยกันเหรอคะหรือว่าอะไร
กัน แต่พยายามทำให้ได้มากกว่าเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้เลยอยากทำให้ได้ครับ
เออ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ไป
เออ
ใช่
ใช่
เออจริงๆเริ่มมีคิวแบบการไปซ้อมการไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันยังคะ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เยอะยังไม่ได้เยอะมากครับก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ
อืม
เพราะว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเราใช่ไหม
เพราะหลัง
ตอนนี้การถ่ายละคร2เรื่อง
เออ
แน่นๆถ่ายกับไอเต้อยู่ตอนนี้ครับคู่แท้แม่ไม่เลิฟใช่ไหม
เออ อ่า
หนักมากตอนนี้
ซึ่งยังไงเราก็จะไปหาเขาที่กองเพื่อไปซ้อม
ไม่ไปครับไม่ไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะถ่ายละครทั้งวัน
ไม่ไป อืม เออ
7 โมงถึง 4 ทุ่มเขาบอกว่าเขาได้พัก2ซีนอย่างเงี้ยเราก็
เออ
ไม่อยากไปกวนเวลาพักผ่อนเขา
เออเขาได้บอกนี่คือเราคุยกันตลอดเลยเหรอคะมาเช็คตลอดเลยว่าเขาว่างตอนไหนกี่
ก็คุยกันก็ อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเอ้ยเราไปออกอีเวนต์ด้วยกันแล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรถ่ายละครหนักไหมหนักมาก
เออ
อืม
เออ
ปีดูสิละครคิวละครกันเดือนหน้าเละเลยเละเลยก็คือถ่าย7วัน
อะไร เออ
ถ่าย7วันเลยอ่ะ
แปลว่าน้องก็ทำงานหนักกว่าเราสุดๆเลยนะ
ตอนนี้หนักกว่าเรา
เออ
ก่อนหน้านี้เราเป็นเรา
แต่หลังจาก
เออ
ก่อนหน้านี้เราละคร7 วันเหมือนกัน
ช่วงนี้เราเลยมีเวลาซ้อมมากกว่าค่ะพี่ออฟ
Yeah.
เออเพราะอันนี้คือในรอบโควิด2-3
เออ
ปีป่ะที่ได้ไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สามอันนี้คือเป็นแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกในรอบหลังโควิด
เออ
อืม
เออ
เพราะว่า ของเราไปก่อนหน้านี้แล้ว11 คน
อ่า
อืม
แต่เราไม่ได้ไป
ตอนนี้ถึงเวลาของเราละถึงเวลาของเราเฉิดฉายละ
อ่าถึงคิวเราแล้วเออ
เออ
ว่าเฮ้ยเราจะต้องไปนะอย่า
เออ ยังไงในรอบ
เออ
ลืมเรานะทุกคน
เออในรอบ 3ปีมันตื่นเต้นยังไงบ้างลูก
อย่างครั้งนั้นที่มัน
ในรอบ3 ปีที่แบบเออจะได้แบบเออ
ตื่นเต้นมาก อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ในสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันหายไปแล้วออฟบินออกจากประเทศครั้งแรกด้วยครับ
อืม
ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ไปประเทศที่เราชอบ
อือหือ
อืม
มาก ๆ อยู่แล้วส่วนตัวอย่างเงี้ยครับ ก็ รอไปซึมซับบรรยากาศให้นู่นครับ
เราเจอแฟนๆเนาะแต่ว่าแฟนๆก็คงคิดถึงเราเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ใช่ไงเรายังคิดถึงเขาเลยอ่ะ
เออ เออ
เออ
หลังจากญี่ปุ่นจะไปไหนอีกไหมคะพี่ออฟค่ะ
หลังจากญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็น่าจะมีในเอเชียอยู่ครับ
อ่า
ไปคู่กันเหมือนเดิม
ใช่ครับสองคน
ก็คือ เตรียมเดินสายแล้ว
แย่ ส่งออกหน่อยเธอ
เออ
ไม่ได้ออกมาเลย 3 ปีส่งออกหน่อย
เป็นประเทศไหนคะพี่ออฟ
นะ
บอกได้พอบอกได้ยังหลังจากญี่ปุ่น
เออ ยังไม่ชัวร์เลยเขายังไม่ชัวร์เลยยังไม่ firm แต่ตอนนี้มีมาเพิ่มอีกสองแล้ว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแย้มๆเนาะ
อ่า
แต่ยังไม่ firm
โอ้ยเออเลิศนะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออมันแน่นนะ
แหยมแหยมเธอแหยมแหยม
เออมันพร้อมมันพร้อมประเทศอะไรก็ไปหมด
ใช่ใช่ อยากไปอยากไปอยากไป
เออเออ
เอออยากเจอ
มันเก็บมานาน
อ่า
นานมากเธออยากไปมาก
เออ <laughs> คุยเล่นแล้วนะ
อยากเจอทุกคนอยากส่งออก
เออ
อยากส่งออก
เอออ่ะคุณออฟอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนมีแฟนคลับเป็นห่วงที่
หนึ่งเรื่อง
ครับ
แบบยอด follow เราลดลงอันนี้เราได้เห็นไหม
อ่ะฮะ เห็นครับเห็นครับ
เออมันเกิดจากอะไรเราพอจะรู้เหตุผลไหมฮะ
ไม่รู้เลย
เออ
รู้แต่ว่ามันหายไปเยอะมาก ลดวันหนึ่ง2,000 4,000 อะไรแบบเนี้ย
เออเออ
ผมว่ามันอาจจะ เขาอาจจะกำจัดบอทปะ
อ่า
บางทีแฟนคลับอาจจะซื้อฟอร์ให้อะไรให้อะไรแบบเนี้ย
ลงไม่จริง แล้วพอหายไป
เออ
เออแล้วมันก็หายไปเฮ้ยเราพูดตรงไปปะวะ
มันก็เลย
อาจจะเหมือนว่าคนไม่ได้ active IG
เออ ใช่ใช่คนไม่ได้ active IG แล้วมันก็หายไป
เออเอา พูดแบบนี้แล้วกันเนาะเออ
ขอโทษนะครับ ตัดต่อให้ผมด้วย
<laughs> เออซึ่ง
เออ บางคนมันหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
เพราะว่าผมดูของทุกคนน่ะเขาก็บอกมาว่าทุกคนลดหมดเลยครับ
อืมอืมอืมซึ่งจริงๆเรากังวลในส่วนของเราเองไหมว่าแบบเฮ้ยมันน้อยลง
อืม เฉยๆ คือยอดฟอลผมไม่ได้ซีเรียสเลยเท่าไหร่ก็ได้
อ่าฮะ
แต่ขอให้มีคนดูก็พอ
เออแต่เราเห็นปะว่าแฟนคลับก็คือเป็นห่วง
เออ เป็นห่วงครับ เห็นอยู่ในทวิตเตอร์เลยว่าเขาก็
เออ
ให้ไลฟ์หน่อย ให้ไป
เออ
ตอบคอมเมนต์หน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า
เราตอบไหม
ทำไหมคะ
ไม่
เราขอ
<laughs> วันนี้เราเริ่มใหม่ได้ไหม
เออเดี๋ยววันนี้ทำ
วันนี้เรากลับไปแล้วเราไลฟ์ได้ไหมสัก5 นาท
ได้ได้เดี๋ยววันีนี้เดี๋ยวขอดูหนังเสร็จก่อน เดี๋ยววันนี้ดูหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวไลฟ์สัก5
เออ
ถึง 10 นาที
เออเราสัญญาแล้วนะต้องทำกับแฟนๆนะ
เราจะทำ ครับ เราสัญญาแล้วครับ
มันเป็นว่าช่วงที่ผ่านมาคือเราแบบงานเยอะหรือใดๆเราก็ไม่ค่อยได้อัปเดตอย่างนี้
เออ อ่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่ว่าก็เข้าไปดูในทวิตตลอดครับเพราะ
อ่าฮะ
ผมก็เห็นลดมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ
อืมอืม
ก็ลดมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
จริงๆกลัวมันลดลงมากกว่านี้อีกไหมคะ
ลดไปเถอะ
ไม่เป็นไร
ก็คือแบบไม่ได้เออ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่
เอ
เออ
อุ้ยมันหน้ามันโหนก
อ ไม่เพราะเราเป็นคนเก๋ไงเราเป็นคนเก๋เดี๋ยวต้องมาเพิ่ม
ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับ
เออ
เออ
ลดได้แต่ว่าก็ต้องมีเพิ่มมาบ้างเนาะไม่ใช่ลดอย่างเดียวเนาะชีวิต
เออ
อย่าหาย
ครับ
แต่อย่
ไปนานงี้เนาะ
อย่าหายไปนานใช่
างยอดไลค์อะค่ะพี่ออฟคือยอดฟอลลดแล้วยอดไลค์มันลดไปด้วยไหมคนกดไลค์รูปอะไรอย่างเงี้ย
ลดปะ ลดปะ
เหมือนมันมีปัญหา บักแต่จริงๆเราส่ง
อ๋
อ๋
ชื่อไปแล้ว
อมันเป็น
อืม
บริษัท
อ
ที่แอปมันเป็นที่ไอ้นี่แหละระบบเขา
อ๋ออันนี้คือคำตอบจากบริษัทครับ
เอาใหม่ว่าอะไรนะอาจจะเป็นปัญหาที่
เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดบั๊กเกิดขึ้นครับแล้ว
ขยายนิดนึง อ่า
อ๋อ
ทางบริษัทเนี่ยส่งเรื่องไปที่บริษัท IG แล้วอะไรเงี้ย
เรื่องใหญ่เลยเหรอตอนเนี้ย
เนอยิ่งใหญ่นะเนี่ย
เราเป็นคนยิ่ง
ตอนนี้กลาย
มั้ง
ใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่
เราเป็นคนยิ่งใหญ่
อาจจะไม่ใช่เราคนเดียว
เออ
เออ
ถ้าเป็นเราคนเดียวก็อาจจะ ก็ไปเหมือนกันนั่นแหละอย่าไปโทษเขา
อ๋อแสดงว่าเกิด หลายๆคนใน
เอ
ใช่ใช่ครับ
บริษัทเหมือนกัน
อ
หลายๆคนเหมือนวินก็ลดมั้ง
อ่า
เอาเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับอือฮึ
เออ
ไป mention คนอื่นอีกแล้วกู
อ่าแต่ เอออ่ะไปเมนอย่าไปเป็นสั้นคนอื่นเขาแต่ส่วนตัวเราไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้ว่า
เออ
ไม่ซีเรียสมากไม่ซีเรียสครับ
จะลดยอดเออ
อ๋อเออ
เพราะว่า ผมว่าตัวเลขอ่ะเดี๋ยวนี้คนให้ค่ากับตัวเลขมากเกินไป
อ่
อืม
จ
า
ริงๆแล้วเราควรจะให้กับสิ่งที่เขาเป็นมากกว่าบางทีผมเห็นแบบต่างประเทศอย่างเงี้ย ให้ค่ากับตัวเลขมากเกินบางทีศิลปินเขาเครียดนะ
อืมอืมอืม
บางคนที่เขาแบบเขาก็ซีเรียสกับตัวเลขเหมือนกับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เครียดแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหา
เออ
อ่าในอ้อน
อะไร
ให้บอกแฟนๆเออว่าเราก็ไม่ได้
แฟนๆสักนิดนึงสิเออ
เราไม่ได้ขนาดนั้น
มากนะ
เราไม่ได้ซี
เพราะแฟนๆเขาเป็นห่วงเธอ
อ๋อผมโอเค
เออ
ผมโอเค
โอเค
ผมได้หมดยังไงก็ได้
เออ เออ
เออขอให้รักเหมือนเดิม
ใช่
เออ
อ่า
คือขอให้มางานแบบเนี้ย
อ่ามาเจอกัน
เออ
ด้วยกันยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่ายอดฟองหายคนหายเงี้ยอันเนี้ยเครียดละอันนี้เริ่ม
นี้
อ่า
เครียดละแต่ว่ายอดฟองหายคนไม่หายอันเนี้ยไม่เครียด
แต่ว่าตอนนี้ยังคนยังไม่หายนะ
เออ
ตอนนี้คนยังไม่หายยังไม่เครียดครับ
อ่า
มาตั้งแต่8 โมง
ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่ ก็จ้างแหละครับก็จ้างแหละล้อเล่นล้อเล่น
อ้าวพูดตรงอีกแล้วพูดตรงพูดตรงอีกแล้ว
<laughs> ล้อเล่นเขามาเองเขามาเอง
เออ
เราก็โพสต์ในทวิตว่าเอ้ยมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โอเค
โอเค
จ้า
ขอบคุณครับทุกคน